สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ มาทำไม มาทำไม ไม่ได้มาเก็บฟันสิงโตนะคะ แต่ให้ดูนี่กอนี้มันอยู่ในสวน มันสวย มันได้ปุ๋ย ดูออกดอก โอ้โห สุดยอด อืม เดี๋ยวว่างวันนี้หรือพรุ่งนี้ยายจะพาเก็บไปทำน้ำผึ้งนะคะ นี่ยายจะมาเก็บยอดผัก ทำก็ ทำงานเหนื่อยๆ ยายจะเก็บยอด ดอกนี่นะคะเพื่อนๆ เอ่อ ที่ เอฟ ซี เอ่อ เห็นตอนยายไปเดินเล่นกับเพื่อนๆนะ นี่คือดอกตัวนี้ คาโนล่านะคะ คาโนล่า เขาถามว่ากินได้ไหม โอ้ยดอกมันก็กินได้ แต่เขาไม่ได้ปลูกกินดอกนะคะ เขาปลูกเอา เอา เอาเมล็ดมัน เอาเมล็ดมันไปทำ เอ่อ ทำน้ำมัน เนาะ วันนี้ยายจะกินแกงส้มเพื่อนๆ เพิ่งนึกเมนูออกเมื่อกี้เองนะคะ ดอกหลายอย่างนะคะเนี่ย ทั้งกะหล่ำดาว ทั้งกะผักเคล ทั้งคาโลน่า มันรสชาติมันก็คล้ายๆกันนั่นแหละเพื่อนๆ อยากกินแกงส้ม เมื่อวานเอาไปผัดกิน วันนี้จะเอาไปแกงส้ม เมื่อวานผัดพี่หมื่นกินด้วย แต่แกงส้มไม่กินนะคะ มันเผ็ด พรุ่งนี้ว่าฝนจะตกอีกไม่รู้ว่าจะตกเยอะแค่ไหน วันนี้ต้องรีบทำ จะปลูกผักทันอีกเปล่าเนาะนี่ กินข้าวก่อน เฮ้ย หอมแฟนยายถอนออกมา ออกดอก ออกดอก เอาดอกมัน อึขุดทิ้งนะเนี่ย ดอกไปแกงส้ม หอมอะไรออกดอกไวแท้ แกงนิดเดียวพอ ชามหนึ่ง ใส่ปลากระป๋อง ง่ายๆ ไม่ต้องแกงเยอะ แกงเยอะเดี๋ยวมันจะเบื่อ ต้มจอนะ เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวจะลองต้มจอดูเด้อเพื่อนๆ เห็น เอฟ ซี พูดวันนั้นที่ยายไปเดินได้ เห็น เอฟ ซี คอมเมนต์มา ตอนที่ยายไปถ่ายดอกคาโลนาให้ดู และ เอฟ ซี คอมเมนต์บอกว่า โอ๊ย ถ้าเป็นทาง เชียงใหม่เชียงราย ต้มจ้อแล้วว่าอย่างงี้นะ อืม ไอ้มันคล้ายๆดอกกวางตุ้งเนาะ ไอ้คาโลนานะ เดี๋ยวยายจะจัดมั่ง ไม่รู้ว่าจะอร่อยป่ะ เดี๋ยวลองดู ต้องเอาคาโลนาเนาะ คาโลนามันจะคล้ายๆอยู่นะ อืม เอาอันนี้ต้นหนึ่ง แกงมั่วๆมากเลยมั่วมากเลยนะนี่ <laughs> เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อนเดี๋ยวขุดก่อน เอาอันนี้นิดนึง เนี่ยอากาศร้อนๆมันจะแก่เร็วเพื่อน ไปพอละ รีบแกงรีบกินรีบทำงาน มาล้างผักเรียบร้อยแล้วแล้วยายจะตำน้ำพริกแกงนะคะ หอมกระเทียม พริก กะปิ ใส่น้ำพริกลงไป ยายแกงแบบง่ายๆเร่งรีบเด้อไม่มีอะไร ยุ่งยากสำหรับยายตะ แล้วก็ปรุงรส ปรุงรสใส่น้ำตาลใส่น้ำปลาใส่น้ำมะขามเปียกเนาะง่ายๆ เสร็จแล้วเพื่อนๆมากินกัน ง่ายๆแต่อร่อยนะคะเพื่อนๆง่ายๆแต่อร่อย แกงส้มปลากระป๋อง ว่าทำนิดเดียวได้เต็มหม้อเลยไว้กินตอนเย็น กินเล่นๆก็ได้ ขาดปลาเค็มเนาะ เดี๋ยววันไหนว่างๆถึงจะแกงกิน ทอดปลาเค็มเนาะ อือหือเพื่อนเลยไป อร่อยอร่อยอร่อย น่ากินไหม บีบมะนาวหน่อยนึงมันไม่ค่อยเปรี้ยวมะขามไม่ค่อยเปรี้ยว สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆมากินข้าวกัน กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์ยายตาเด้อเพื่อนๆ อืมอากาศหนาวๆเพื่อนๆเลย ทำแป๊บเดียวก็ได้กินแล้ว บางทีก็ถ้าทำหม้อใหญ่ๆเนาะ อุ่นไปอุ่นมาไปเก็บผักมาใส่อีกเอาปลามาเติมเอากุ้งมาเติม <laughs> เป็นแกงส้มกุ้งแกงส้มปลาไปนู่น อร่อยเพื่อนๆนะ สดน้ำร้อนๆ อากาศหนาวๆ ข้าวอุ่น ข้าวอุ่นจะเป็นแบบนี้นะ <laughs> ยายหุงหุงผสมข้าวเหนียวเนาะ ดอกหอม ไม่มีแดดแล้วเนี่ยฝนจะตกเปล่า ไปเก็บไอ้นั่นดีกว่า ยังไม่ปลูกดีกว่า แครอทกินข้าวเสร็จไปเก็บดอกฟันสิงโตดีกว่าเพื่อนๆ เผื่อพรุ่งนี้ฝนตก ฝนตกก็เก็บไม่ได้ อืม ชอบกินแกงส้มปลากระป๋อง รสชาติมันเข้มข้นดีเพื่อนๆอืม ใช้มือก่อนเด้อ ผักมันสดๆด้วยแหละเพื่อนๆเนาะ มันก็เลยกลมกลม หอมญี่ปุ่นเริ่มแก่แล้ว เดี๋ยวจะออกดอกเดี๋ยวแก่ เดี๋ยวจะขุดมาเก็บไว้แล้ว ได้ปลาเค็มหน่อยเพื่อนๆนะ เดี๋ยวลองต้มจ้อดูเด้อ เดี๋ยวหากระดูกหมูก่อน อืม แกงเล่นๆรีบๆง่ายๆทำไมมันอร่อยอย่างนี้ล่ะ ตั้งใจแกงทำไมมันไม่ได้อร่อยเท่านี้ <laughs> อืม ตั้งใจแกงมันไม่ได้อร่อยเท่านี้นะเพื่อนๆอ้าว อันนี้อร่อยมากเลย อืม เผ็ดด้วยกำลังดีด้วย เผ็ดกำลังดีเพื่อนๆเอ้ย ปากแค่นี้แหละมันหมด เราไปเติมน้ำแกงหน่อยเนาะ บ๊ายบายคิดถึงคิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์ยายตาใช้ชีวิตแบบพอเพียงในต่างแดน